สวัสดีครับ ครับมาเจอกันอีกครั้งกับผมมวยหูโอเล่กมแปดนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีล่วงหน้านะครับ อาทิตย์นี้ก็ตรงกับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้านะครับนะมีมวยทำการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากวันเสาร์เนี่ยเสาร์นี้ก็มวยหยุดนะครับเป็นเนื่องจากตรงกับเป็นวันพระใหญ่ครับวันมาฆบูชาก็หยุดหนึ่งวันนะครับไปทำบุญ เสร็จนะครับวันเสาร์ก็มาลุยกันสามรอบสามวิธีนะครับส่วนช่องของผมก็เป็นช่องมวยเด็ดเจ็ดสีนะครับ หลังจากบทวิเคราะห์วิจารณ์ ไว้ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มีเข้าบ้างแพ้บ้างนะครับสไตล์นะครับเพราะว่าคือการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับความน่าจะเป็นก็มีแพ้มีชนะนะครับนะ นะครับ คนที่รับฟัง ก็น่าจะเข้าใจนะครับส่วนทางด้านเพชรก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับส่วนในทางด้านเจ้านิวปกรณ์ก็แย่งกันต่อเรียบร้อยครับแพ้พลิกไปนะครับส่วนวันชนะไอ้เจ้าวันวิเศษนะครับก็เป็นต่อนะครับ สี่ห้า ช่วงตัวก็ออกตัวได้นะครับแล้วก็ทางด้านเจ้า หนึ่งสยามนะครับก็จากเป็นรองร้อยละบาทนะครับร้อยประมาณร้อยห้าสิบหนึ่งนะครับกลับมาเป็นต่อสองหนึ่งนะครับก็แพ้ไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ ไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ให้ทางด้านเจ้าเพชรแล้วก็ให้ทางด้านหนึ่งสยามนะครับแล้วให้รองวันวิเศษนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าเล่นตามสไตล์ก็พอออกตัวได้นะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรนี่ก็เหลือสามสองรองกลางอากาศก็ชนะขาดลอยไปนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์อาทิตย์นี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องมวยเด็ดเจ็ดสีกับผมมวยหูเลขกมแปดครับแชมป์วิจารณ์มวยสิบเซียนสามสมัยนะครับวันนี้ก็เป็นคืนวันอังคารนะครับก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็ ท่านใดนะครับมองหาตัวช่วยอยู่นะครับนะก็อย่าลืมนะครับโทรมาสมัครกันได้นะครับเสาร์อาทิตย์เพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับศูนย์หกสี่ครับแปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ครับศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่นะครับแล้วก็สนใจเข้ากลุ่มมวยนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ก็ โอ แอล อี สองแปดเก้าสาม ครับ โอ แอล อี สองแปดเก้าสาม นะครับผมสนใจแบบไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเอาอาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับแป๊บๆก็จะ หมดเดือนอีกแล้วนะครับไวเหลือเกินนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามนะครับขาดอีกแค่ ห้าท่านนะครับจะถึง สองพัน ท่านนะครับก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับผมก็ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับให้ฟัง ความน่าจะเป็นนะครับก่อนมวยต่อยนะครับก็ถ้าถึงวันมวยเปลี่ยนแปลงผมไม่สามารถจะมาย้อน ได้นะครับนะมาย้อนได้ ก็อยากให้รู้ทันเหตุการณ์นะครับอยากให้อุดหนุนคนทำงานนะครับนะก็อย่าลืมโทรกันมาได้นะครับสมัครของใครก็ได้นะไม่ต้องสมัครผมนะครับใครที่ คนที่เชื่อถือหรือว่าคนทำงานนะครับอุดหนุนคนทำงานอย่าไปอุดหนุนหูก๊อปนะครับเพราะว่าหูก๊อปนี่เยอะเหลือเกินนะครับน่าอยู่ที่บ้านนะครับเอาของเขาไปก๊อปนะครับเอาของเขาไปก๊อปแล้วเก็บถูกๆนะครับคนทำงานเขาเหนื่อยนะครับนะก็อาทิตย์นี้มาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เลยมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอาทิตย์นี้ไม่มีมวยรอบนะครับฝ่ายแดงก็เพชรประภาพรสเตยพันธ์หรือว่าลูกบ้านใหญ่นะครับลูกบ้านใหญ่ช่วงนี้ก็ต่อย ประจำเลยนะช่องเจ็ดเนี่ยนะครับก็เหลือไม่กี่ค่ายแล้วนะที่ต่อยประจำอยู่เกียรติเพชรนะครับก็ความเชื่อถือนี่ถือว่าใช้ได้หมดเลยลูกบ้านใหญ่นะครับก็ มี เอออะไรนะผมก็ ลืมนะครับโทษทีนะครับหัวหน้าค่ายนะครับก็ ซ้อมอยู่ห้วยขวางอ่ะซ้อมเตชพันธ์นะครับทางด้านเพชรประภาพรนะครับสเตชพันธ์หรือว่าลูกบ้านใหญ่นะครับร้อยเจ็ดนะครับก็น้ำหนักปล่อยๆนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสองนะครับไฟนี้ก็กันที่ร้อยเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรประภาพรนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับสามฟอร์มหลัง อาจารย์กอบหัตถไทยราชให้มานะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านนอกทางด้านยอดสิริชัยรถสวยจ่าเจตนะครับชนะชายสี่โชคบางแสนนะครับต่อยที่เดอะมอลล์บางเออะไรอะตะวันนาบางกะปิอย่างเดียวเลยพวกผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนะก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณข้อมูลมวยจากอาจารย์กอบไทยราชด้วยเข็มทิศนะครับครั้งสุดท้ายชนะรถบทมาในการชิงแชมป์นะครับมวยรอบอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับนะทางด้านเจ้าเพชรประภาพรนะครับส่วนน้ำเงินก็ศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับชื่อเก่าก็สังทองมทัศนัยนะครับร้อยเจ็ดคนนครพนมนะครับก็ซ้อมอบจนครพนมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมดูว่า ซ้อมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะเดี๋ยวนี้ผมดูว่าค่ายอบ ไออบจนครพนมเนี่ยจะซ้อมอยู่กับพี่เดียเกียรติเพชรนะครับนะซ้อมอยู่กับพี่เดียเกียรติเพชรเจ้าศักดิ์นาคาเนี่ยนะครับก็ เป็นมวยประเภท เตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับเก๋าเกมเลยนะครับสามฟอร์มหลังชนะสุวรรณภูมิชนะมนแคนนะครับแพ้เพชรป่าศักดิ์ที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นก็ถือว่าต่อยกันสนุกนะครับนะคู่ก็คู่นี้นะครับกระดูกการผ่านมวยนะครับนะอยู่ทางด้านเจ้าศักดิ์นาคานะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่า ฟอร์มนะครับเจ็ดไฟหลังนะครับทางด้านเจ้าศักดิ์ประภา ไอเพชรประภาพรเนี่ยนะครับเพราะว่า ดูว่าสดเหลือเกินนะครับสดแล้วก็จะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเบียดชนเข้าไปนะครับไอ้เจ้าศักดิ์นาคาก็จะเป็นมวยประเภทฝีมือตั้งรับเตะซ้ายน่าจะซ้อมเกียรติเพชรนะผมดูนะเพราะว่าช่วงหลังสมัยก่อนผมก็เคยได้ยินจากปากพี่ไก่สอสุมาลีนะแกก็เป็นลูกค้ามวยหูผมตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าอบค่ายอบจนครพนมเนี่ยนะครับยุบแล้วนะครับสมัยก่อนก็มีพี่ลำน้ำมูลสอสุมาลีนะครับ เป็นผู้ดูแลแล้วก็มีทีมงานอบจนครพนมให้การสนับสนุนนะครับพอพี่ลำน้ำมูลสอสุมาลีไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปสอนมวยนะครับค่ายมวยก็ถือว่า แตกกันมาแล้วก็มาอยู่ กับเกียรติเพชรหลายตัวนะครับนะไฟนี้ถ้าผมเช็คไม่ผิดน่าจะอยู่เกียรติเพชรแต่นะครับแต่ผมรู้ว่า ความแข็งแรงลูกเบียดเสียดสีนั้นรุ่นน้องนะครับเพชรประภาพรดีกว่าครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรประภาพรนะครับซึ่งเป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับจะชนะศักดิ์นาคาอบจนครพนมซึ่งเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายต้นๆอาจจะดูคู่ขี้ครับลูกเบียดเสียดสีผมชอบไปที่เพชรประภาพรนะครับสอเตชพันธ์ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับนะพยัคฆ์ศักดิ์สตูลก็ไม่ต้องบอกนะครับก็ซ้อมอยู่กับพี่เดียเกียรติเพชรนะครับเพราะมีพี่เอกปัตตานีนะครับน่าจะถอดมงคลประเภทเจ้าบ้านนะครับไฟนี้ก็ต่อยกันที่หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเป็นมวย เตะซ้ายนะครับต่อยซ้ายฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังแพ้กอเต่าชนะเพชรเอกชนะเพชรเอกนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายมาชนะสั่งฟ้าโนอนุวัฒน์ยิมที่ราชดำเนินนะครับนะส่วนน้ำเงินก็ซุปเปอร์ไบปอพิฆเนศหรือว่ารถสวยจ่าเจตโอ้โหหายไปพักหนึ่งแล้วทางด้านซุปเปอร์ไบนะเป็นมวยจากกระบี่นะครับนะเป็นมวยเตะขวาต่อยขวานะครับรูปร่างดีเข่าในถือว่าแข็งแรงเลยสามฟอร์มหลังก็แพ้ ไอ้เสมอแสงอาทิตย์นะครับแพ้คะแนนเพชรสองแสนชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับเมื่อปีหกหกโอ้ยหายไปนานหายไปนานนะครับหายไปนานเอามาดูฟอร์มนะเอ้ยมาดูนะครับรูปร่างนะครับเจ้าซูเปอร์ไบค์เนี่ยจะดูดีกว่าแต่มวยหายไปประมาณปีนะครับแต่ว่าเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวที่ไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าฟอร์มที่ให้มาเนี่ยผมดูว่าไม่ได้ต่อยมาประมาณปีกว่าแล้วซูเปอร์ไบค์นะครับส่วนต่างจากเจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ต่อยอยู่สม่ำเสมอและเป็นมวยที่น่าเสือดีนะครับเอาทรงมวยนะครับทรงมวยเจ้า ไอ้พยัคฆ์นะครับจะดูดีกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมมีหมัดกระแทกมีศอกนะหน้าเสือมีทีมงานคนจัดอะพูดง่ายๆนะครับน่าจะมีพวกพี่เอกปัตตานีเฮียตีรามนะครับพี่เดียเกียรติเพชรนะครับนะดูว่าประกบมาดูว่าได้เปรียบนะครับถึงวันอาจจะมีห้า สี่ สาม สองนะครับนะนะครับผมดูว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับแตกต่างจากซูเปอร์ไบค์นะครับซึ่งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแต่หายไปนานแต่รูปร่างอาจจะได้เปรียบนิดนึงแต่ว่าผมดูลูกเบียดเสียดสีนะครับนะร่างกายช่วงหลังก็ถือว่าไอ้เจ้าพยัคฆ์นะครับจะดูดีกว่าเอาชูนี้ผมชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเจ้าบ้านหรือว่าพยัคฆ์เชษทุ่งว่านะครับนะสมัยก่อนก็ใส่เชษทุ่งว่า มีสองตัวกับไอ้เจ้าอะไรเด่นพยัคฆ์นะครับนะที่ต่อยอาทิตย์ที่แล้วนะครับเอาคู่นี้ชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับจะชนะซูเปอร์ไบค์ปอพิคเนตนะครับส่วนคู่ที่สามก็เป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์นะครับก็ซ้อมอยู่กับเจ้ามหาสมุทรกับพี่แป๊ะมินบุรีที่ซอยนวลจันทร์นะครับต่อยกันเป็นมวยใหญ่นิดนึงรูปร่างดีเลยนะครับเห็นลงเฟซอยู่เป็นมวย ไอ้ประเภทเตะขวานะครับปั้มตีในนะครับนะแข็งแรงนะครับครบเครื่องมีหมัดมีศอกอ่ะถือว่าครบเครื่องแล้วก็แข็งแรงด้วยทางด้านเป็นต่อเอพีกันศาสตร์นะครับก็เป็นมวยจากภาคใต้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามฟอร์มหลังก็ชนะเสือแบ็คทอพานสี่สิบเก้าครับที่เวทีมวยเทพไอ เวทีเพชรบัญชานะครับที่เกาะสมุยนะครับแต่ช่วงนี้ก็เสือแบ็กก็เป็นดาวดังของมวยวันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาชนะน็อกยกสี่พยัคฆ์สิงห์ขอนชนะน็อกยกห้าเพชรบทพาชนะแจ็คอภิชาติมวยไทยที่ช่องวันนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มสดเลยนะครับส่วนน้ำเงินนะครับก็เป็นเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับคู่นี้อย่าลืมนะครับก็ต่อยกันมาที่สุราษฎร์นะครับก็เป็นทางด้านเจ้าเป็นต่อเอพีกันศาสตร์ครับเป็นชนะชนะคะแนนเพชรสองภาคไปนะครับไฟนี้ก็น้ำเงินก็เพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือว่าวอสังประภัยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์คนสุราษฎร์นะครับ ซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์แถวปทุมนะครับก็เป็นมวยขวาเลยเตะขวานำเข่าในป้ายหน้าเดินเข้าหานะครับแต่ว่าโดนหมัดโดนศอกแล้วมีวูบวาบนะนะครับการแล้วลูกเบียดเสียดสีเนี่ยไปปลายไม่ค่อยมั่นคงเป็นมวยที่รูปร่างดีแล้วแทงแบบเวลาแทงแทงเจ็บนะครับแทงเจ็บแต่ว่าเป็นมวยที่ลักษณะทรงมวยจะงุ่มง่ามนิดหนึ่งทางด้านเจ้าเพชรสองภาคนะครับเป็นมวยที่แพ้หมัดแพ้ศอกโดยตรงเลยนะครับสามฟอร์มหลังทางด้านเพชรสองภาคก็ชนะน็อกเพชรนำชัยชนะคัมภีร์เทวดาเลยแล้วก็มาแพ้เป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์นะครับนะโอ้หลังจากเนื้อตัวแล้วผมดูว่าเจ้าเป็นต่อนะครับซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะนะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์นะเป็นฝรั่งนะครับจับปงจับเป้าให้นะครับแล้วก็มีทางด้านเจ้าไอ้พวกสกุลชัยนะครับแฝงกองปราบนะครับสมัยก่อนนะนะครับเป็นคู่ปงคู่ปั้มนะครับมีพวกไอ้เจ้ามหาสมุทรไปลุมปมลุมปั้มให้นะครับเนื้อตัวดีเลยนะครับนะเนื้อตัวดีมากแต่ว่าแตกต่างจากเจ้าไอ้เพชรสองภาคครับซึ่งเป็นมวยรูปร่างถือว่าผอมๆนะครับง่องแง่งนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาแทงแทงเจ็บเอาลูกเปลี่ยนนะครับถ้าวันนี้นะครับไฟนี้ถ้าพี่แป๊ะนะครับเทรนดีๆนะครับขยำนะครับออกศอกออกหมัดนะครับต่อยต่อยเข้าไปตัดลำตัวเข้าไปนะต่อยท้องต่อยหน้าแล้วมีศอกมีลูกไล่แขนแล้วฟันนะครับผมดูว่าเจ้าเพชรสองภาคเวลาโดนหมัดโดนศอกนี่พื้นเพเนี่ยแพ้ทรงนี้โดยตรงเลยเอาผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าเป็นต่อนะครับ เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีครับจ่ายชนะทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเอาเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับเป็นการชกระหว่าง ไอ้ อะไรนะเขาเรียกมวยรอบปูนเสือเลยนะครับไอ้แชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือไอ้เจ้าฉลามดำนายกเอท่าสลาครับก็หรือว่ากสิกรน้อยกสิกรนะครับสิทธิ์นายนายกท่าสาราเก่านะครับนะหรือว่าไอ้เจ้ามดคันไฟอ่ะนะก็ไปต่อยวันนะครับก็ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับน้องก็โดนน็อกไปนะครับมาดูฟอร์มนะครับฟอร์มทางด้านเจ้าฉลามดำนะครับชนะเพชรสังวานชนะเพชรนำชัยชนะภูมิใจไทยนะครับชนะ แล้วครั้งสุดท้ายเอาย่อๆเลยนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยแพ้น็อกไม้สังคำนะครับที่ช่องเจ็ดที่ต่อยวันนะครับวันนั้นก็แพ้น็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับส่วนต่อยมวยไทยนี่เป็นมวยที่ออกอาวุธนะครับ ออกอาวุธเร็วต่อยยากจุกจิกนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือตั้งลักหลับเหลี่ยมทรงมวยดีนะครับแต่เป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นนะแต่หลักเหลี่ยมนี่ทรงมวยดีนะครับส่วนน้ำเงินก็เพชรสังวานสอสมานการ์เด้นนะครับก็ถือว่าไฟล่าสุดก็ต่อยไว้ดีเลยนะครับกลับมานี่สองไฟนะครับชนะเจ้านอกมหาสมุทรนะครับนอกมหาสมุทรแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านเด่นสิทธินายกทวีปประพงศ์นะครับไปต่อยวันก็ แพ้ไอ้เจ้ามหาหินนะครับนี่คือฟอร์มทางด้านเพชรสังวานเพชรสังวานเนี่ยนะครับก็เป็นมวยรูปร่างดีเลยไม่ต้องบอกนะครับตั้งแต่ไปต่อยวันนี่เขาดูว่าพัฒนาโหดนะก็ประเภทเดินเข้าหามีหมัดมีศอกนะครับเพศโหกล้าแลกกล้าสวนนะครับแล้วในในนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ลูกเก่งของเขาเดี๋ยวนี้พัฒนานะมีหมัดมีศอกคมนะครับครั้งสุดท้ายก็ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นรองนะครับโดนเตะขาแล้วทำท่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็อาศัยฟันศอกน็อกเจ้าเด่นสิทธินายกทวีปประพงไปในยกที่สองนะเรามาเทียบฟอร์มกันนะครับคู่นี้นะครับ ประวัตินะครับเคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งนะครับเคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งเป็นทางด้านเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสลานะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแต่วันนั้นไม่เหมือนวันนี้นะครับรูปร่างนะครับเจ้าฉลามดำจะเสียเปรียบนะครับไอ้เจ้าเพชรสังวานรูปร่างดีกว่านะครับนะรูปร่างดีกว่าแต่ว่า ไอ คิว สมองมวยไอ้เจ้าฉลามดำเนี่ยมันจะหลักเหลี่ยมดีกว่าแต่ว่าสมัยก่อนนะช่วงสดๆนะครับแต่ช่วงนี้นะครับร่างกายผมดูว่า พอไอ้เจ้าฉลามดำวันนั้นต่อยต่อยวันที่แพ้ไม้ช้างคำนะผมดูว่ายัง ร่างกายไม่เท่าไหร่นะครับไม่ร่างกายแต่ว่าแตกต่างจากเจ้าเพชรสังวานนะครับซึ่งพอไปต่อยวันจะมีลูกหมัดลูกศอกลูกโหดนะครับนะเข่าในก็ได้แต่ว่าต้นๆเนี่ย ไอ คิว สมองมวยเนี่ยนะครับมันไล่ไม่ทันไอ้เจ้าเพชรสังวานเพราะวันนั้นถ้าต่อยกันไปเนี่ยไอ้เพชรสังวานเดินเข้าหาเดินเข้าหาไอ้เจ้าฉลามดำนะครับออกแข้งเตะซ้ายเตะขวาเหลี่ยมกระตุกไอ้เจ้าเพชรสังวานก็เดินเดินเดินไปเสร็จไอ้เจ้าฉลามดำก็หักกระตุกนะครับไล่ไม่ทันนะครับไล่ไม่ทันแต่ไฟนี้ผมดูว่าผมว่าน่าลองนะผมดูเนื้อตัวนะครับแล้วก็รูปร่างนะครับเจ้าเพชรสังวานแล้วช่วงหลังนี่โหดนะโหดเดินเบียดเข้าไปนะครับไม่ได้ออกแข้งกันนะมีศอกนำนะครับออกศอกนำมีหมัดนำนะครับก่อนที่จะจับในนะครับมีอาวุธอาวุธนำอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่ว่าสมัยก่อนนี่เดินทะเลอทะล่านะเดินทะเลอทะล่าเดี๋ยวก็โดนฉลามดำปัดล้มนะครับถีบล้มนะครับเสียทรงเสียเหลี่ยมเอ้าไฟนี้ผมชอบนะครับผมชอบไปที่มวยรองนะผมดูว่าน่าจะเป็นรองนะนะผมดูว่าน่าจะเป็นรองนะเพชรสังวานนะครับเรทไม่มีเอาผมชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานการ์เด้นครับจะแก้มือชนะฉลามดำนายกเอท่าสลาไปนะครับอ้าวนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับความน่าจะเป็นทั้งนี้ทั้งนั้นมีแพ้มีชนะนะครับเอามาฝากมวยรักมวยชอบนะครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์นะครับช่องของผมด้วยนะครับผมก็จะได้หาข้อมูลดีๆมาให้ไว้ คุยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับเหลือไม่กี่คนแล้วก็จะ สองพัน ท่านนะครับก็เพิ่งจะมาลงคลิปได้ประมาณ สี่ห้า คลิปนะครับสำหรับปีนี้ เอามวยรักมวยชอบนะครับนะก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากไว้ด้วย ศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ ศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ มวยรักมวยชอบอาทิตย์นี้แพ้ชนะไม่ว่ากันแต่คัดมาให้ดีแล้วนะครับชอบที่เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจ้าบ้านเห็นตัวก่อนนะครับแล้วก็วัดมวยใหญ่ไปอีกตัวเป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์นะครับนะ เอส พี กันศาสตร์แล้วก็อีกคู่ครับชอบมวยสดหนุ่มแน่นอนาคตดีครับเพชรประภาพรสเตยพันธ์ครับมวยชอบนะครับเจ้าบ้านนะครับไอ้เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลรองลงมาก็เป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์แล้วก็เพชรประภาพรสเตยพันธ์นี่คือสามตัวรักนะครับเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันทั้งนี้ทั้งนั้นมีแพ้มีชนะนะครับหวังว่าผู้ติดตามคงเข้าใจนี่คือแนวทางทัศนะความน่าจะเป็นนะครับถ้าถึงวันนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จอยากรู้ข้อมูลดีๆก็โทรมาได้นะครับเอาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมมวยหูเล็กกมแปดต้องกกมแปดนะครับโทษทีกมแปดต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ